สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะ ตอนนี้มีความเคลื่อนไหวนะคะของเรื่อง Shen Yin หรือว่า The Last Immortal นั่นเองค่ะนำแสดงโดยน้องจ้าวลู่ซือนะคะโอแอดหวานชอบผลงานของน้องจ้าวลู่ซือมากๆค่ะ เพราะว่าน้องเขาแสดงได้อินกับบทบาทที่ได้รับนะคะ แล้วก็ไม่ได้ห่วงสวยอะไร แล้วก็เรื่องราวนะคะ ขอแค่เป็น character ของตัวละครเนี่ยน้องจ้าวลู่ซือแสดงได้หมดเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วยังประกบกับพระเอกในเรื่องนี้ก็คือหวังอันวี่นั่นเองค่ะ เรียกง่ายๆนะคะ หวานว่าทางด้านของน้องจ้าวลู่ซือสามารถจะทำให้นะคะ ผู้ที่ร่วมงานกับน้องเขาเนี่ยมีความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะ เพราะว่าน้องเขาเคมีสาธารณะนะคะ แล้วก็หวังว่าอย่างน้องหวังอันวี่เนี่ยพอมาเล่นเรื่องนี้นะคะ Shen Yin เนี่ยพอออกอากาศแล้วก็คงจะแบบว่าก้าวขึ้นมาอยู่นะคะ เป็นดาวรุ่งแล้วก็อยู่ในแถวหน้าของวงการบันเทิงอะไรแบบนี้ก็ขอให้มีชื่อของน้องหวังอันวี่อีกหนึ่งคนนะคะ ตัวอย่างออกมาแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างในเวอร์ชั่นแรกของละครเรื่อง Shen Yin แล้วกันค่ะ ก็ดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องจ้าวลู่ซือพอใส่เอฟเฟกต์ต่างๆแล้วนะคะ ก็ดูว่ามันเป็นเทพนิยายที่มีความเป็น จักรพรรดินีฟีนิกซ์อะมีความเป็นแบบหงส์เพลิงนะคะ ที่น่าดูมากๆ แล้วก็การแสดงออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงตาหรือท่าทางของการต่อสู้ของน้องหวังอันวี่นั้นก็ดูดีเกินความคาดหมายจริงๆนะคะทำไมต้องใช้คำว่าเกินความคาดหมายก็เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะคะมีความคาดหวังว่าจะได้ดูผลงานดีๆนะคะ มันมีตัวอย่างคือในเรื่องของซีรีส์เนี่ยในซีซั่นที่1เรียกว่าซีซั่นที่1แล้วกันของตำนานรักสองสวรรค์นะคะ ก็เปิดตัวไปได้ประสบความสำเร็จสุดๆนะคะ ก็ผ่านมาแล้วก็เกือบจะ2ปีแล้วนะคะสำหรับที่คุณชูข่ายแล้วก็คุณโจตงวี่นะคะ หรือว่าโจตงอยู่นั้นเป็นผู้แสดงค่ะ ก็ติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ หลังจากนั้นก็มาเรื่องที่2ก็คือ Shen Yin นี่แหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เรื่องที่จะถ่ายทำต่อไปนะคะ ได้คุณไปลู่กับคุณเฉินเฟยวี่นะคะ มาเป็นพระเอกนั่นก็คือใน part ที่3ของท่านสัจเทพเทียนฉี่แล้วก็ทางด้านของเทพธิดาจันทราเยี่ยหมีนั่นเองนะคะ ตามข่าวเนาะก็จะเปิดกล้องประมาณพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามว่าเขาจะ confirm ยืนยันหรือเปล่านะคะ คือถ้าเขาปูโต๊ะด้วยผ้าแดงแล้วก็มีธูปเทียนอะไรต่างๆ มีอาหารต่างๆวางนั่นแหละค่ะ เขาก็เปิดกล้องแน่นอนนะคะ พวกเราก็เตรียมที่จะได้ดูกันในส่วนที่3 ทีนี้สำหรับในเรื่อง Shen Yin นะคะ ข่าวดีก็คือเราได้ดูตัวอย่างใช่ไหมแล้วตัวอย่างก็ดูดีมากๆเลย แล้วก็ได้รับความสนใจ ในระดับสูงเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ มูลค่านะคะ ของตลาดของยอดจองอะไรแบบนี้ก็เรียกได้ว่าดุเดือดนะคะ แล้วก็การอภิปรายการพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์ดุเดือดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าน้องจ้าวลู่ซือของพวกเรานั้นน้องเขามีกลุ่มแอนตี้เป็นของน้องเขาเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าน้องจะขยับไปทางไหนเนี่ยก็จะมีหัวข้อขึ้นมาให้พูดคุยกันอย่างดุเดือดอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะก็ส่งกำลังใจให้น้องจ้าวลู่ซือนะคะ ว่าอย่าได้ไปท้อถอยอย่าได้ไปแบบไปคิดอะไรมากนะคะ คนไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบเราอยู่นั่นแหละค่ะ แล้วเราจะไปฟังไปใส่ใจทำไมกับคนที่ไม่ชอบเรานะคะ ผ่านๆไปค่ะ เอาละค่ะสำหรับในช่วงที่หวานคิดว่าในช่วงนี้นะคะ วันนี้มันวันที่ 4 กันยายนนะคะ ที่คลิปนี้ on air ขึ้นมาหวานว่าเพื่อนๆหลายๆท่านได้ดูเรียบร้อยแล้วสำหรับไอ้ตัวอย่างเวอร์ชั่นแรกนะคะ แล้วก็คงจะมีความอยากดูมากขึ้นไปอีกนะคะ The Last Immortal เรื่องนี้ค่ะ Shen Yin นะคะจะมุ่งเน้นไปที่การเจริญเติบโตนะคะของจักรพรรดิฟีนิกซ์ในรุ่นใหม่แล้วนะคะ รุ่นที่ต่อจากเฟิ่งหลันนะคะ ซึ่งเฟิ่งหลันนั้นก็ได้ควบตำแหน่งเป็นจักรพรรดิของสวรรค์มาด้วยตั้งนานแล้ว แล้วก็รอคอยการฟื้นคืนชีพนะคะของชายอันเป็นที่รักค่ะ ส่วนทางด้านของ Shen Yin นะคะ หรือว่าเฟิงอินนางเอกของพวกเรานั้นน่ะก็คือตอนที่นางจะนิพพานนะคะ แล้วก็จะได้แบบว่าเกิดใหม่อีกครั้งขึ้นมา แล้วจะกลายเป็นจักรพรรดินีของทางเกาะอูถงหรือว่าหงเพลิงเนี่ยก็บังเอิญค่ะเกิดเรื่องราวนะคะ ที่พระเอกของพวกเราก็ไปทำให้พิธีการของการที่ต้องจุติใหม่นะคะ เรียกได้ว่านิพพานนั่นแหละนิวลานะคะของนางเอกนั้นต้องเสียเรียกได้ว่าทำไม่ได้นางเอกไม่สามารถจะกลับมาได้แล้วแถมวิญญาณก็กระจัดกระจายออกไปนะคะถึง7ส่วนเลยทีเดียว พระเอกก็จะต้องไปตามหาค่ะ ตามปกติแล้วนะคะซีรีส์ที่เป็นแบบเครื่องแต่งกายโบราณของน้องจ้าวลู่ซือเนี่ยก็น้องเขาก็เล่นได้อย่างเต็มไปด้วยเสน่ห์แล้วก็เวลาแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมก็ดูดีไปหมดนะคะ น้องเขามีความเคารพในตัวเอง มีการแบบ ควบคุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ที่ออกมาทุกมุมนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง น้องจ้าวลู่ซือดูดีไปหมดในชุดโบราณเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเรื่องนี้ก็มีคนที่แบบรอคอยที่จะได้ดูเยอะๆมากๆหวานเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะสำหรับในบทของจักรพรรดินีฟีนิกซ์นี่นะคะ น้องเขาก็แต่งตัวได้ดูอลังการมากพวกเราเห็นเนาะชุดแดงแรงฤทธิ์สุดๆเลยนะคะ <laughs> ทำให้มีความรู้สึกว่าโอเค มีความแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็การใช้น้ำเสียงของน้องจ้าวลู่ซือในเรื่องนี้ที่ได้ยินจากในตัวอย่างนะคะ ก็เผยให้เห็นถึงความสง่างามของการเป็นนางพญาขึ้นมาเลยค่ะ เต็มไปด้วยความแตกต่างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องนี้ก็จะแตกต่างไปจาก character อื่นๆของน้องจ้าวลู่ซือที่เราได้ดูผ่านกันมาแล้วนั่นแหละค่ะ แล้วแน่นอนว่านะคะการนำเสนอ ในรูปแบบของ character ที่เป็นเฟิงอินผ่านทางตัวละครที่น้องจ้าวลู่ซือแสดงนะคะก็จะต้องมีความสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนพวกเราน่าจะวางใจได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าไม่มีบทบาทไหนที่ทำให้พวกเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวละครเลยอะถ้าเป็นน้องลู่ซือแสดงน้องเขาทำการบ้านแล้วก็ตีโจทย์มาแตกนะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะคนที่แบบว่าหวานค่อนข้างจะเป็นห่วงนิดหนึ่งก็คือ น้องหวังอันวี่นะคะก็อยากให้คือถ้าเห็นจากเรื่องอื่นๆเนี่ยก็จะเห็นว่าการใช้สายตาของน้องเขาโอเคดีอยู่นะคะแต่ว่าเรื่องราวของที่เป็นแบบจีนคอสตูมโบราณเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นน้องหวังอันวี่นะคะได้แสดงฝีไม้ลายมือมากเท่าไหร่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคงเตรียมตัวมาดีแหละหวานว่าก็จะต้องคือถ้ารู้ว่าจะต้องแสดงนะคะกับนักแสดงที่เป็นยอดฝีมือหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นน้องจ้าวลู่ซือหรือว่าจะเป็นพระรองบทของพระรองแรงมากเพื่อนๆเพื่อนๆได้ฟังนวนิยายที่แอดหวานเล่าเป็นไฮไลท์ไปแล้วใช่ไหมคะโอ้โหเกือบจะลืมไปเลยว่าเรื่องนี้มีหยวนฉี่เป็นพระเอกนะคะเพราะว่าบทของหงอี้นะคะพระรองคือบทที่เด่นมากๆเพราะฉะนั้นแล้วคุณหวังอันอี้ก็จะต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขานั้นก็จะต้องมีเรียกว่าไงอ่ะราศีของความเป็นพระเอกนะคะออร่าอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าพลาดไปหรืออะไรไปนะคะก็จะกลายเป็นว่าหงอี้นะคะพระรองของเรื่องนั้นก็จะกลายขึ้นมาเป็นโดดเด่นสุดๆเลยเพราะว่าในนวนิยายต้นฉบับบทของเขาก็โดดเด่นมากๆแต่เราก็ต้องมาดูนะคะว่าเรื่องนี้คือลิขสิทธิ์อยู่ที่ Tencent Video นะคะหลายๆเรื่องเลยค่ะที่ทาง Tencent Video มีทีมนักเขียนบทที่หวานว่าไม่ควรที่จะไปเปลี่ยนให้มันเป็นในแนวดราม่ามากเกินไปนะคะอย่างล่าสุดเนี่ยหวานต้องบ่นอีกแล้วค่ะลำนำนะคะลำนำกระดูกหยกนะคะของเสี่ยวจ้านของแอดหวานนะคะไปดัดแปลงบทที่มันดีอยู่แล้วจากนวนิยายต้นฉบับมาให้เป็นเวอร์ชั่นอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะค่ายของโรงหานนะคะเรา <laughs> ด้วยความหมั่นไส้ค่ะไม่เรียก Tencent แล้วนะคะเรียกโรงหานแล้วกันนะคะโรงหานนี้นะคะชอบเปลี่ยนบทละครแบบที่มันดีๆอยู่แล้วให้เป็นอะไรไปก็ไม่รู้ออกจักรวาลไปนะคะแต่ว่าเรื่องนี้นะคะเท่าที่ดูก็จะมีเหมือนกับตอนที่นางเอกนะคะคือน้องจ้าวลู่ซือมีใส่ชุดแดงแล้วก็มีใส่เหมือนชุดเจ้าสาวเนาะจะมีการถ่ายทำฉากที่เป็นฉากแต่งงานระหว่างทางด้านของเฟิงวินกับทางด้านของหยวนฉี่พระเอกของพวกเราหรือเปล่าเอ่ยแต่ว่าในตัวของนวนิยายต้นฉบับที่แท้จริงอ่ะมันไม่ได้จบนะตรงนั้นนะคะเพราะว่าทางด้านของหยวนฉี่นั้นน่ะคือในรอบแรกก็คือร่างหายไปแล้วแต่ว่าด้วยความที่ผนึกกำลังไว้กับตัวของดาบนะคะกระบี่ไอ้ดาบหยวนฉี่ที่พ่อ ให้มานั่นแหละค่ะก็ทำให้สามารถปรากฏร่างขึ้นมาได้นะคะ หลังจากนั้นแล้วก็คือวิญญาณสลายไปค่ะ ต้องรออีก 1,000 ปีทำไมต้องรอ 1,000 ปี เพราะว่าตามกฎนะคะของเทพบรรพการชิงเทียนเนี่ยทุกๆ 1,000 ปีเนี่ยสัจเทพจะถือกำเนิดขึ้นมานะคะ1องค์แทนองค์เก่า เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในจุดที่มีหยวนฉี่แล้วหยวนฉี่จากไปเนี่ยหยวนฉี่เนี่ยตัวของหยวนฉี่ตั้งแต่เกิดมาเขาเป็นสัจเทพเลยนะเพื่อนๆ คือเขา มีคุณสมบัติทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีหุ่นตุนอีกต่างหากอยู่ในร่างกายค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องผนึกหุ่นตุนเอาไว้ในร่างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาได้สิทธิ์นี้จากท่านเทพบรรพการชิงเทียนค่ะ ก็คือเฟิงอินของพวกเราต้องรอเขาอีก 1,000 ปีนะคะ กว่าที่ทางด้านของ หยวนฉี่นั้นจะกลับขึ้นมา ฟื้นคืนชีพมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ถามว่าวิญญาณของทางด้าน หยวนฉี่นั้นไปไหนไหมไม่ได้ไปนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามฟังมหาเทพไปซัวที่แอดหวานเล่าอยู่นะคะ จะรู้เลยว่าค่ะดวงวิญญาณที่เป็นพลังจิตวิญญาณของหยวนฉี่นั้นนะคะอยู่กับนางเอกตลอดเวลาค่ะ อยู่ที่ใต้ต้นไอ้นั่นน่ะต้นมะเดื่อต้นหนึ่งนะคะ ที่เกาะอู่ถงที่นางเอกของพวกเรานั้นปีกวิเวกไปอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ก็ทางด้านของหยวนฉี่ก็อยู่นั่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอ้ยเรื่องนี้หวานเล่าได้ยาวเลยค่ะ เพราะว่าก็อ่านมาทั้ง3ส่วนของนวนิยายแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนที่เป็นมหาเทพไปซัวเนี่ยเล่มที่3นะคะ ทางด้านของคุณชิงหลิงยังไม่ได้อัปเดตขึ้นมาอย่างสุดเล่มนะคะ ยังอัพมาแค่แบบเกือบจะกลางๆเล่มเท่านั้นเองค่ะ ก็รออยู่นะคะ แต่ตอนนี้หวานเล่าไฮไลท์ไปได้ถึงเล่มที่2ในช่วงต้นๆแล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลค่ะ จบก่อนที่มหาเทพไปซัวจะถ่ายทำจะได้ on air ให้พวกเราได้ดูในปีหน้าแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวของพระรองค่ะ คนที่เล่นเป็นหงอี้นะคะ นั่นก็คือคุณหลี่อิ่นลุยค่ะ เขานั้นก็หล่อแล้วก็น่ารักมากๆนะคะ นอกจากนี้แล้วเขาก็มีฐานแฟนคลับเรียบร้อยแล้วในประเทศไทยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรื่องนี้ออกอากาศนะคะ ความนิยมของเขาต้องพุ่งสูงขึ้นมาอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่แหมคลั่งรักนางเอกนะคะ คลั่งรักเฟิงอินของพวกเราสุดๆเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็มีคู่เป็นของเขาเองนะคะ ในท้ายที่สุดแล้วด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบความเป็นจักรพรรดิแดนปีศาจอะไรของเขาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ความที่มีความผูกพันแล้วมันกลายเป็นรักซึมลึกนะคะ กับทางองค์หญิงของเผ่า อินซีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็พวกเขาคู่กันนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ คุณหลี่อินลุยเครื่องแต่งกายนั้นเขาเป็นโอ้โหจิ้งจอกสวรรค์10หางเลยค่ะ เพื่อนๆเขานั้นมีเครื่องแต่งกายที่เป็นสีแดงแน่นอนนะคะ ขาวแดงรับรองว่าเด่นค่ะเด่น <laughs> เรียกได้ว่านะคะบทของหงอี้เนี่ยถ้าเป็นไปตามนวนิยายต้นฉบับนะคือขโมยสปอตไลท์ของพระเอกไปได้เยอะมากอะแต่เราก็ต้องมาดูว่าทางด้านของโรงหานนะคะจะจัดการอย่างไรกับเรื่องของบทละครค่ะทีนี้มาถึงเรื่องของทางด้านของดาราผู้หญิงบ้างนะคะบทของฮวาซูค่ะเพื่อนๆก็เป็นบทที่มีความเด่นมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปตามนวนิยายต้นฉบับเนี่ยจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าหยุมหัวตั้งแต่ต้นเลยค่ะจนกระทั่งใกล้ๆจบเราถึงจะแบบโอเคอภัยให้ก็ได้นะคะเพราะอย่างไรก็ตามท้ายที่สุดแล้วนางก็เสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อที่จะหยุดการกระทำอันชั่วร้ายของผู้ที่เป็นพ่อของนางนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วตัวละครตัวนี้ก็สวยมากๆเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เป็นนักแสดงหญิงอีกคนหนึ่งที่ทางค่ายก็พยายามผลักดันอยู่เนาะแล้วก็ได้รับบทเด่นๆในหลายเรื่องนะคะอย่างเรื่องที่เล่นกับคุณเสี่ยวจ้านน่ะที่เป็นมีคุณหลี่ซินเป็นนางเอกนะคะที่คู่กับคุณเสี่ยวจ้านเรื่องนั้นก็บทเด่นมากๆเลยนะคะในช่วงแรกๆมีแต่คนถามว่าเอ๊ะนางเอกของเรื่องคุณหลี่ซินไปไหนทำไมถึงให้แบบว่า นางรองนะคะมาขโมยซีนเยอะขนาดนี้นะคะก็คนเดียวกันค่ะมาเจอเพื่อนๆแน่ๆในฮวาซูนะคะแล้วก็บทก็น่าหยุมหัวอีกเช่นเดียวกันน่าดูมากๆเลยค่ะการแสดงนะคะของทุกๆคนที่เป็นตัวละครที่หวานพูดถึงมานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนางเอกเฟิงอินหรือว่าอาอินนะคะหรือว่าจะเป็นหยวนฉี่ของพวกเราหยวนฉี่จะใช้ชื่อว่าคูชิงหรือไม่ก็ใช้ว่าอาจินนะคะนั่นก็คือชื่อของหยวนฉี่ในเรื่องนั่นแหละค่ะแล้วก็จะมีคุณนี่นะคะหลี่อินลุยในบทของหงอี้นะคะหรือว่าต่อไปเขาก็ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งแดนปีศาจนะคะนี่ก็เด่นมากๆแล้วก็มีบทของฮวาสู่ก็เด่นมากเช่นเดียวกันค่ะส่วนอีกคนหนึ่งที่เด่นตามมาแต่หวานให้เป็นเบอร์5ก็คือองค์หญิงแห่งเผ่านกอินทรีนะคะซึ่งเผ่านกอินทรีนั้นถ้าพวกเราจำได้ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับทางด้านของท่านพ่อของหยวนฉี่นั่นแหละสัจเทพไปเจียนะคะก็เป็นแนวของเซียนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเพราะว่าส่วนหนึ่งของตัวละครสัจเทพไปเจียในช่วงที่เป็นตำนานรักสองสวรรค์นั้นไปเป็นชิงมู่อยู่นะคะชิงมู่นั้นก็เป็น ในแนวของอยู่ทะเลแถวทะเลจีนตะวันออกนะคะก็เกี่ยวข้องกับทางเผ่าอินทรีเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะก็จะเห็นได้ว่านะคะซีรีส์เรื่องนี้เนาะ Shen Yin ก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะของเหล่าบรรดาทุกๆคนที่ติดอกติดใจที่จะดูละครของน้องจ้าวลู่ซือนะคะแน่นอนว่า international ของพวกเรานะคะนอกประเทศจีนก็เยอะแยะมากมายไปหมดค่ะน้องจ้าวลู่ซือมีความน่ารักมากๆนะคะแล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆก็มีความโดดเด่นมากๆไม่ว่าจะเป็นคุณหวังอันวี่นะคะก็หน้าหวานมากๆแล้วก็หุ่นดีไปหมดเลยเราก็มารอชมกันนะคะว่าในจีน costume โบราณแล้วนะคะคุณหวังอันวี่นั้นจะทำให้ออร่าของเขาออกมาได้มากขนาดไหนนะคะความแข็งแกร่งของเรื่องนี้คือมีการพูดคุยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นของการที่เป็นโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วนะคะก็อยากจะดูจริงๆว่า ออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรผ่านหน้าจอนะคะ ส่วนสำหรับนะคะข่าวร้ายนิดๆก็คือว่าตามผังนะคะเขาได้ย้าย Shen Yin ไปปี 2024 แล้วอะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราก็คงจะได้เลื่อนไปในการที่จะได้ดูเรื่องนี้ช้าลงอีกนิดหนึ่งซึ่งตามปกติแล้วพวกเราคาดหวังกันว่าน่าจะเป็นประมาณเดือนพฤศจิกาหรืออะไรอย่างนี้นะคะในปีนี้ 2023 แต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะคะก็มี ทางด้าน Tencent Video เขาก็พูดถึง รายชื่อละครที่จะ on air ในปี 2024 นะคะ ซึ่งในปี 2024 เนี่ยมี The Last Immortal อยู่ตรงนั้นด้วย รวมทั้งเรื่องของ Love Me Love My Voice นะคะของคุณฐานเจี้ยนซื่อกับน้องโจเย่ก็ถูกนะคะจัดไว้ที่ปี 2024 ค่ะ โอ้โห ก็ต้องรอกันไปอีกนะคะ เอาละค่ะ มีความสุขกันมากๆ หวานลากันไปก่อนนะ ใครรอชมเรื่องนี้อยู่บ้างเอ่ยนะคะ แล้วใครยังไม่ได้ฟังคะไฮไลท์นวนิยายต้นฉบับเนาะเดี๋ยวหวานงอนนะ อุตส่าห์เล่าให้ฟังนะคะ <laughs> ใช้คำว่าอุตส่าห์ใช้คำว่าอุตส่าห์เพราะอะไรอ๋อเพราะว่าเรื่องนี้มันมีเป็นเฉพาะภาษาจีนไงใช่ไหมหวานก็ต้องไปอ่านนะคะ อ่านรอบแรกก็อ่านเพื่อความเข้าใจอ่านรอบ2ต้องทำเป็นแบบ short note อะไรขึ้นมาเพื่อเป็นไฮไลท์แล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็เห็นถึงความทุ่มเทของหวานเนาะหวานก็อยากให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ เอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ